ผู้เย็นชาเดินผ่านงานเลี้ยงหรูห้องจัดเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับและเสียงเพลงคลอเบาๆเขามองผู้หญิงรอบตัวทุกคนพยายามเรียกร้องความสนใจแต่เขาไม่สนใจพยักหน้าเพียงเล็กน้อยแล้วก้าวผ่าน กลิ่นขนมหวานลอยมาตามอากาศเผยให้เห็นเค้กสตรอว์เบอรี่สีแดงสดวางเรียงอยู่บนโต๊ะกลาง สายตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวตัวเล็กเธอกำลังล้วงเค้กด้วยนิ้วมืออย่างไม่สนใจใคร ความงามแบบเรียบง่ายของเธอทำให้เวลาเหมือนหยุดชะงักโซหยุดก้าวลมหายใจช้าและหนักขึ้น ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงเสียงก้องในหัวเขาหัวใจเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รอยยิ้มของหญิงสาวเมื่อได้เค้กเต็มมือทำให้ความเย็นชาในใจของเขาเริ่มละลาย เขาเดินเข้าใกล้กลิ่นหวานของสตรอว์เบอรี่และความบริสุทธิ์ของเธอเข้ามาในจมูกอย่างรุนแรง ทันทีที่สายตาพบกันเธอก็หยุดชะงักมือถือเค้กสูงขึ้นเล็กน้อย หัวใจเขาพุ่งแรงรู้สึกเหมือนตกหลุมลึกไม่มีทางออกความรู้สึกช็อกผสมผสานกับความอยาก ทุกคนรอบตัวเริ่มเบลอไปเขาเห็นเพียงเธอความเงียบท่วมท้นทั้งห้อง เขาก้าวช้าๆใกล้เธอยังไม่ละสายตาทำให้ความตึงเครียดสูงสุด เมื่อเขาเอื้อมมือไปหยิบเค้กด้วยกันรอยยิ้มของเธอขยายกว้างดวงตาส่องประกาย หัวใจเขาสั่นอย่างรุนแรงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในวินาทีเดียว เขาและเธอยังคงยืนตรงหน้าเค้กยังอยู่ในมือของเธอแต่ความเงียบเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงเพลงเหมือนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาที่เต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เธอค่อยๆยื่นเค้กให้เขาสายตาไม่มีความกลัวมีเพียงความร่าเริงและไร้เดียงสา CEO รับเค้กมือของเขาสัมผัสมือเธอโดยบังเอิญความร้อนจากผิวเธอส่งตรงเข้าสู่ใจ รสหวานของสตรอว์เบอรี่ยังติดอยู่บนปลายนิ้วเธอเลื่อนมือลงช้าๆทำให้เขาใจสั่น ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นฝุ่นละอองแสงเล็กๆในสายตาเขาเขาไม่สนใจผู้คนไม่สนใจงานเลี้ยง แสงไฟสะท้อนบนดวงตาเธอทำให้ความเย็นชาในใจเขาแตกสลายทันที เขาเอื้อมมืออีกครั้งจับมือเธอเบาๆความอบอุ่นกระจายไปทั่วร่าง รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นพร้อมสายตาที่มองเขาเหมือนรู้ความลับบางอย่าง เขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนหัวใจเขาถูกผูกไว้กับเธอโดยไม่ตั้งตัว เสียงเพลงกลับมาแต่เขาไม่ได้ยินแค่เธอและเขาในโลกของตัวเอง ทันใดนั้นเธอกลับทำสิ่งที่คาดไม่ถึงเธอหยิบเค้กใส่ปากโดยไม่สนใจเขาอีกครั้ง ก็หยุดทุกความคิดสติหลุดเล็กน้อยความประหลาดใจและความชื่นชมผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เขาอยากจะหัวเราะอยากจะถามอยากจะดึงเธอเข้ามาใกล้แต่ไม่กล้า หัวใจเขารู้แล้วว่าโลกทั้งใบเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงที่เพียงขโมยเค้กเพียงคำเดียว เธอกัดเค้กเต็มคำรสหวานติดปลายลิ้นเขาสังเกตเห็นทุกรายละเอียดราวกับโลกหยุดหมุนรอบเขาเพียงเธอคนเดียว ความสดใสความไร้เดียงสาและความกล้าที่ทำทุกอย่างโดยไม่สนใจใครทำให้ใจเขาสั่นอย่างรุนแรง เจียวก้าวเข้าใกล้มากขึ้นทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดเขารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่เขาวงกตของความรู้สึก เธอเห็นสายตาเขายิ้มบางๆราวกับท้าให้เขาเข้าใกล้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นกลิ่นสตรอว์เบอรี่และความอบอุ่นของเธอคลอรวมกันจนเขาแทบทนไม่ไหว ทันใดนั้นมือของเขาสัมผัสมือเธออีกครั้งแต่คราวนี้จับแน่นขึ้นความรู้สึกทั้งเย็นชาและตื่นเต้นผสมกัน เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเกือบจะดังขึ้นในหูเสียงรอบตัวเริ่มเบลอไปเหลือเพียงเธอและเขา ดวงตาของเธอประกายวิบวับรอยยิ้มเผยถึงความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่คาดคิด เธอเอียงหน้าเข้ามาใกล้เค้กตกอยู่ข้างๆโดยไม่ได้สนใจใคร เขาเกือบจะก้าวถอยแต่หัวใจเขาผลักให้ก้าวเข้าไปอีก ความตึงเครียดสูงสุดเต็มไปด้วยความไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น และในเสี้ยววินาทีนั้นเขารู้ชัดว่าตกหลุมรักเธอโดยสมบูรณ์ เธอสูดลมหายใจลึกจ้องตาเธอเต็มแรงทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงเกินจะควบคุม เขาเอื้อมมืออีกครั้งแต่ใบหน้าของเธอเบาๆความอบอุ่นจากผิวเธอส่งตรงเข้าสู่ใจ เธอไม่ถอยกลับยิ้มให้ราวกับเชิญให้เขาเข้าใกล้มากขึ้น เสียงเพลงกลับเข้ามาในหูอีกครั้งแต่สำหรับเขามันเป็นเพียงจังหวะประกอบหัวใจที่กำลังเต้นรัว เขาก้มลงใกล้เธอยังคงมองเขาอย่างไม่กลัวชั่วขณะนั้นทั้งโลกหยุดหมุน ทันใดนั้นเธอทำสิ่งที่เขาไม่คาดคิดยื่นเค้กให้เขาด้วยนิ้วมือสกปรกเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เชียวรับเค้กในมือและหัวใจเหมือนถูกไฟเผาเขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน รสหวานของสตรอว์เบอรี่ปะทะกับความรู้สึกของเขาเขาหัวเราะเบาๆรู้สึกทั้งช็อกและปลื้มใจ ในที่สุดเขาตัดสินใจก้าวเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นจับมือเธอทั้งสองข้าง ดวงตาเธอประกายแปลกตาความกล้าหาญและความซุกซนผสมกันจนเขาแทบจะหลงไหล CEO กล่าวเสียงต่ำฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นมีเพียงเธอคนเดียว รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นหัวใจเขารู้ว่าโลกทั้งใบเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงที่เพียงขโมยเค้กเพียงคำเดียว ทั้งสองยืนตรงกลางห้องทุกสายตาจับจ้องแต่พวกเขาไม่สนใจใครอีกแล้ว ความตึงเครียดความช็อกความประหลาดใจกลายเป็นความรักที่เต็มเปี่ยมจนแทบระเบิดออกมา เชียวก้าวเข้าไปใกล้เธอมากขึ้นอีกครั้งลมหายใจร้อนผสมกลิ่นสตรอว์เบอรี่ลอยเข้ามาเต็มจมูก เขามองลึกลงไปในดวงตาเธอรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองกำลังละลายความเย็นชาที่เคยมีหายไปหมดสิ้น เธออมยิ้มเบาๆยกเค้กขึ้นสูงราวกับท้าให้เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือเขาแน่นขึ้นจับมือเธอเบาๆแต่มั่นคงเส้นสายและความอบอุ่นของมือเธอทำให้เขาสั่น ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกสายตาเริ่มจดจ้องแต่เขาไม่สนใจ เขาเอ่ยเสียงต่ำเสียงสั่นคลอฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่เห็นเธอกินเค้กเพียงคำแรก เธอหัวเราะเบาๆแต่สายตายังคงเจิดจ้าเหมือนยืนยันสิ่งที่เขาเพิ่งสารภาพ ทันใดนั้นเธอยื่นเค้กให้เขาเต็มมือความใกล้ชิดความสนุกและความไม่คาดคิดรวมกันจนเขาแทบล้มลง หัวใจเขารู้สึกช็อกแต่ในแบบที่ทำให้เขาอยากหัวเราะและร้องไห้ไปพร้อมกัน CEO ค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้เธอไม่ถอยกลับเอียงหน้าเข้ามาเบาๆในวินาทีเดียวโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนทั้งสองอยู่ท่ามกลางแสงไฟเพลงและสายตาคนละแต่สำหรับพวกเขามีเพียงความรู้สึกระหว่างกันเค้กสตรอว์เบอรี่ในมือกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่าช่วงเวลานี้จะฝังอยู่ในใจตลอดไปและโลกของซูเย็นชาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงรอบตัวเริ่มเข้มข้นอีกครั้งผู้คนเริ่มกระซิบกระดิกตัวแต่ CEO และเธอไม่สนใจ เขาก้มลงใกล้เธอยังคงมองเขาอย่างไม่กลัวดวงตาของเธอประกายเจิดจ้าความกล้าหาญและซุกซนผสมกัน เขาเอื้อมมืออีกครั้งจับมือเธอแน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและชีวิตชีวาที่ไหลเข้าสู่หัวใจ เธออมยิ้มกว้างยกเค้กขึ้นเต็มมือก่อนจะเอียงหน้าเข้ามาใกล้เขา หัวใจเขาสั่นรุนแรงรู้สึกทั้งช็อกทั้งตื่นเต้นทุกอย่างรอบตัวเหมือนหายไปเหลือเพียงพวกเขาสองคน เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะดังขึ้นในหูความรู้สึกช็อกผสมผสานกับความรักเต็มไปหมด เขาเอ่ยเสียงต่ำแต่มั่นคงฉันไม่สนใจใครอีกแล้วมีเพียงเธอคนเดียว เธอหัวเราะเบาๆดวงตาเปล่งประกายเหมือนยืนยันคำพูดของเขา ทันใดนั้นเธอหยิบเค้กเข้าปากอีกครั้งทำให้เขาหยุดทุกความคิดแต่กลับหัวใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม CEO โน้มตัวเข้ามาใกล้ยกมือแตะแก้มเธอเบาๆความอบอุ่นของผิวสัมผัสทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน สายตาของพวกเขาประสานกันในความเงียบเธอยังคงยิ้มท่ามกลางความช็อกและความตื่นเต้นที่เติมเต็มหัวใจเขา เขารู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลความเย็นชาความเย่อหยิ่งและทุกสิ่งที่เขาเคยเป็นถูกลบไปหมด เค้กสตรอว์เบอรี่ในมือกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่คาดคิดและตื่นเต้นเกินคาด หัวใจของ CEO เต็มไปด้วยความสุขช็อกและความหวังใหม่ เชียวหยุดมองเธอชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้สึกถึงความช็อกที่อบอวลทั้งใจรู้ว่าต้องทำสิ่งใดเพื่อไม่ให้เสียโอกาสนี้ ย่างก้าวช้าๆเขาก้าวไปตรงหน้าเธอทุกสายตาจับจ้องแต่เขาไม่สนใจ มือเขายกขึ้นแตะใบหน้าของเธออย่างมั่นคงความอบอุ่นของผิวเธอทำให้หัวใจเขาแทบระเบิด เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้เสียงหัวใจเขาดังก้องในหูเหมือนทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัว เธอไม่ถอยกลับยิ้มบางๆดวงตาเปล่งประกายเหมือนท้าให้เขาก้าวเข้ามาอีก CEO เผยรอยยิ้มที่ไม่เคยปรากฏต่อใครมาก่อนพร้อมเอ่ยเสียงต่ำและหนักแน่นฉันรักเธอตั้งแต่เห็นเธอกินเค้กเพียงคำแรก รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นแววตาเต็มไปด้วยความซุกซนและความยอมรับ ทันใดนั้นเธอหยิบเค้กเข้าปากอีกครั้งทำให้หัวใจเขาแทบพุ่งออกมาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความโกรธหรือรังเกียจ ความตึงเครียดและความช็อกผสมกับความรักอย่างเต็มเปี่ยมเขารู้ว่าช่วงเวลานี้จะฝังลึกในใจตลอดไป เขาก้าวใกล้ยิ่งขึ้นมือเขาจับมือเธอแน่นขึ้นทั้งสองอยู่ตรงกลางห้องแสงไฟและสายตาทุกคู่รอบตัวเหมือนเลือนหายไป CEO ไม่สนใจผู้คนไม่สนใจงานเลี้ยงทุกอย่างมีเพียงเธอและเขา หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสุขช็อกและความหวังใหม่เค้กสตรอว์เบอรี่ในมือเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นที่ไม่คาดคิด เขารู้ว่าโลกทั้งใบเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงที่กล้าขโมยเค้กเพียงคำเดียว CEO หยุดนิ่งชั่วขณะมองไปรอบห้องทุกสายตาจับจ้องเขาแต่เขาไม่สนใจ เขาโน้มตัวเข้าหาเธออีกครั้งมือทั้งสองประสานกันแน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั้งร่าง เสียงหัวใจเขาเต้นแรงกว่าที่เคยเค้กสตรอว์เบอรี่ในมือเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความจริงใจ เขาเอ่ยเสียงชัดเจนและมั่นคงฉันไม่สนใจใครอีกแล้วมีเพียงเธอคนเดียว เธอยิ้มกว้างดวงตาเปล่งประกายท่ามกลางความเงียบและความตึงเครียดรอบตัว แล้วเธอก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นริมฝีปากของทั้งสองแทบสัมผัสกัน แขกในงานเลี้ยงเริ่มกระซิบพยายามมองแต่ CEO ไม่สนใจพวกเขาอยู่ในโลกของตัวเอง หัวใจเขารู้สึกทั้งช็อกและเต็มไปด้วยความสุขความเย็นชาและความเป็นผู้บริหารเก่าๆของเขาถูกแทนที่ด้วยความรักและความตื่นเต้น เธอยื่นเค้กให้เขาครั้งสุดท้ายเขากัดอย่างระมัดระวังพร้อมรอยยิ้มเต็มใจ แสงไฟสะท้อนบนดวงตาของพวกเขาความรักและความช็อกผสมกันจนแทบระเบิดออกมา CEO และเธอจ้องตากันในความเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรู้สึกที่ไม่ต้องพูดอะไร เขารู้ทันทีว่าช่วงเวลานี้จะถูกจดจำตลอดไปโลกของเขาเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงที่กล้าขโมยเค้กเพียงคำเดียว เชื่อสูดลมหายใจลึกอีกครั้งรู้สึกถึงความอบอุ่นและชีวิตชีวาที่เธอถ่ายทอดมา เขาเอื้อมมืออีกครั้งจับมือเธอแน่นขึ้นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆจากความตื่นเต้น เธอยิ้มให้เขาอีกครั้งรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความกล้าและความซุกซนทำให้หัวใจเขาแทบพัง เขาก้มลงใกล้หน้าเธอริมฝีปากแทบสัมผัสกันแต่ยังคงหยุดอยู่เพียงเสี้ยววินาที เสียงเพลงรอบตัวเริ่มกลับมาชัดเจน แต่สำหรับเขามันกลายเป็นแค่จังหวะประกอบหัวใจที่เต้นแรง CEO เอ่ยเสียงต่ำแต่หนักแน่นฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น เธอหัวเราะเบาๆดวงตาเปล่งประกายเหมือนยืนยันคำพูดของเขา ทันใดนั้นเธอส่งเค้กให้เขาเต็มมือและโน้มตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ความตึงเครียดความช็อกและความตื่นเต้นพุ่งสูงสุดหัวใจเขาแทบระเบิดออกมา พวกเขายืนตรงกลางห้องแสงไฟส่องประกายบนเค้กและใบหน้าทั้งสอง โตรู้ว่าช่วงเวลานี้จะฝังอยู่ในใจตลอดไปโลกของเขาเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงที่กล้าขโมยเค้กเพียงคำเดียว ทุกสายตาเริ่มเบลอเหลือเพียงพวกเขาและความรักที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด และในที่สุดเขาโน้มตัวลงจูบเธอเบาๆท่ามกลางความประหลาดใจและความตื่นเต้นของทุกคน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความช็อกความสุขและความหวังใหม่โลกของซิวเย็นชากลายเป็นอดีตไปแล้ว เชื่อจูบเธอเบาๆเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดความรู้สึกช็อกความสุขและความตื่นเต้นรวมกันจนเต็มอก เธอหลับตายิ้มตอบอย่างมั่นใจทำให้ความเย็นชาและความเป็นผู้บริหารเก่าของเขาหายไปหมด แขกในงานเริ่มตะลึงกระซิบกระซาบแต่พวกเขาไม่สนใจทุกอย่างรอบตัวเลือนลางเหลือเพียงความรักของสองคน เขาผละออกเล็กน้อยสบตาเธอเต็มตารู้ว่าตกหลุมรักเธออย่างหมดใจ เค้กสตรอว์เบอรี่ที่เธอขโมยกินกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความจริงใจ CEO เอ่ยเสียงต่ำแต่มั่นคงจากนี้ไปเธอจะเป็นคนเดียวในโลกของฉัน เธอหัวเราะเบาๆแล้วยิ้มกว้างราวกับตอบรับคำสัญญาของเขา แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าและเค้กทำให้ทั้งสองเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีใครอื่น เสียงเพลงและเสียงคนรอบข้างกลับมาอีกครั้งแต่พวกเขาไม่สนใจหัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสุข หัวใจเขารู้ชัดเจนโลกของ CEO เย็นชาสิ้นสุดลงเพราะผู้หญิงที่กล้าขโมยเค้กเพียงคำเดียว ทั้งสองยืนอยู่กลางงานเลี้ยงจับมือแน่นรอยยิ้มและสายตาประสานกันความรักที่เกิดขึ้นทำให้ทุกสิ่งช็อกและน่าจดจำเค้กสตรอว์เบอรี่ในมือกลายเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นใหม่โลกทั้งใบของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากจูบแรกนั้นทั้งสองยังคงยืนกลางงานเลี้ยงมือประสานกันแน่นหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย แขกทุกคนเงียบงันมองภาพของ CEO เย็นชาและหญิงสาวผู้กล้าที่ขโมยเค้กด้วยความตื่นตะลึง เขาสบตาเธอรอยยิ้มอ่อนโยนแทนคำพูดหลายพันคำทุกความเย็นชาความเย่อหยิ่งและความเป็นผู้บริหารเก่าๆของเขาได้สลายไปหมด เธอหัวเราะเบาๆความไร้เดียงสาและซุกซนผสมกับความมั่นใจทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เค้กสตรอว์เบอรี่ในมือของเธอถูกวางลงเบาๆเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความจริงใจ CEO เอ่ยเสียงต่ำและมั่นคงตั้งแต่วันนี้เธอคือคนเดียวในโลกของฉัน เธอยิ้มตอบตาเป็นประกายเหมือนเห็นอนาคตที่ทั้งสองจะสร้างร่วมกัน แสงไฟส่องลงบนพวกเขาเหมือนฉากในภาพยนตร์ทุกสายตาในห้องหลอมรวมเป็นภาพความรักที่งดงาม เสียงเพลงกลับมาชัดเจนอีกครั้งแต่พวกเขาไม่สนใจโลกทั้งใบของ CEO เย็นชาสิ้นสุดลงตรงนั้น ความตื่นเต้นความช็อกและความรักทั้งหมดกลายเป็นความทรงจำอันงดงาม เขาและเธอเดินออกจากโต๊ะกลางงานเลี้ยงเคียงข้างกันมือประสานแน่นความรู้สึกเต็มเปี่ยมจนแทบระเบิด จากวันนั้นโลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโลกที่เย็นชาและเงียบเหงาถูกแทนที่ด้วยความรักความอบอุ่นและความตื่นเต้นที่ไม่สิ้นสุด